ก่อนที่เราจะเข้าไปปฏิบัตินะครับในการทำ LINE Bot ต่างๆนะครับ คราวนี้เรามาเรียนรู้ทฤษฎีก่อนนะครับว่าทฤษฎี LINE Bot เนี่ยที่เราทำกันเนี่ยมันทำมาได้ยังไงนะครับ ส่วนที่เราต้องรู้จักนอกจาก LINE นะครับ LINE Bot Designer หรือ LINE Business อะไรต่างๆนะครับ ให้เรามารู้จักกับตัวแพลตฟอร์มตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Dialogflow นะครับ Dialogflow คืออะไรครับ Dialogflow เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับ เป็นแพลตฟอร์มของ Google นะครับ ที่ Google สร้างขึ้นมานะครับสำหรับใช้ในการสร้างแชทบอทโดยเฉพาะนะครับ เอามาช่วยนะครับในการสนทนานะครับ ก็จะเป็น intent นะครับ ก็ประมาณว่าช่วยแบบว่าช่วยเดาครับ เราก็จะใส่คำคำว่าโรงเรียนตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็เอาแผนที่โรงเรียนที่เราทำจาก Google Map เนี่ยใส่ลงไปปุ๊บ แล้วก็ให้มันส่งกลับมาอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นตัวช่วยนะครับ Dialogflow เขาจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับ แล้วถามว่านอกจาก Dialogflow แล้วมันจะมีตัวอื่นอีกไหมที่ทำแชทบอทได้ก็มีนะครับ แต่ Google น่ะอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ Google น่ะก็เป็นองค์กรใหญ่นะครับ ก็ให้เราใช้ได้ฟรีนะครับ มันก็เสียตังค์ได้นะครับ ก็ถ้าเราเสียตังค์เนี่ยเราจะได้ฟังก์ชันมากขึ้น แต่อยู่ตรงที่ว่าแค่ตัวฟรีเนี่ยก็สามารถใช้งานทำเงินหาทำงานได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ในตัว Dialogflow เนี่ยมันสร้างมาจากอะไรนะครับ ก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าภาษาตอนนี้ที่นิยมใช้มากที่สุดก็คือในการพัฒนานะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือภาษา Python นะครับ Dialogflow นะครับก็ถูกสร้างมาจากภาษา Python นั่นเองนะครับ ภาษา Python คืออะไรก็ภาษาที่สำหรับใช้การวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์น้ำมัน วิเคราะห์หุ้นอะไรต่างๆครับ Dialogflow ก็มาวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์อะไรครับ วิเคราะห์คำพูดที่เราพิมพ์ลงไปครับ วิเคราะห์ตัวหนังสือที่เราพิมพ์ลงไปนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มารู้จักแล้วนะครับว่า Dialogflow คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันครับ เอา Dialogflow กับ Line ครับ นี่ครับ เอา Dialogflow กับ Line นะครับ มาทำงานร่วมกันนะครับ Line นะครับ พิมพ์ลงไปส่งมาให้ Dialogflow Dialogflow วิเคราะห์ด้วยภาษา Python ส่งกลับมาให้ Line อีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเริ่มทำกันจริงๆแล้วนะครับ อันนี้เราก็มาเรียนรู้ทฤษฎีก่อนว่า เฮ้ย มาถึงก็ เอ้ย มาใช้ Dialogflow เลย แล้ว Dialogflow คืออะไรวะทำไมไม่เห็นบอกเลยนะครับ อ่า อันนี้เราก็มาเรียนรู้ทฤษฎีเรื่อง Dialogflow กันนะครับ